สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับช่องหลงทั่วไทยนะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับพระอีกสองเหรียญนะครับผมเป็นรุ่นที่หลวงพ่อพัฒน์นะครับผมสร้างขึ้นเองนะครับผมใช้ ปัจจัยของตัวเองสร้างขึ้นเองนะครับผม ก็ จะเป็นรุ่นนี้นะครับผมสองรุ่นนี้อ่าสองเหรียญนี้นะครับผมสองเหรียญนี้นี่นะครับ ซูมให้เห็นกันชัดๆก็เนี่ยครับมีสองเหรียญนะครับผมเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ ต้องบอกเลยว่าสองรุ่นนี้อ่าสองเหรียญนี้นะครับผม เป็นรุ่นที่หลวงพ่อพัฒน์นะครับผมสร้างเองโดยใช้ปัจจัยส่วนตัวในการสร้างนะครับผม ชื่อรุ่นว่าเพชรน้ำเอกนะผมเพชรน้ำเอก ก็เดี๋ยวให้ดูลักษณะของกล่องนะผมกล่อง ก่อนนะครับว่าเป็นยังไงอันนี้รับประกันแท้นะผมรับประกันแท้ ก็กล่องด้านหน้านะผมก็จะมีลายกระหนกอย่างนี้เลยนะผมทั้งสี่มุมแล้วก็ด้านบนจะเขียนว่ารุ่นเพชรน้ำเอกนะผมดูตัวอักษรดีๆนะครับผม แล้วตรงกลางก็จะเป็นรูปของตัวเหรียญเลยแล้วก็มีรูปตัวองค์หลวงพ่อพัฒน์อยู่ด้านด้านในเหรียญนะครับผมส่วนด้านล่างจะเขียนว่าวัดธารทหารนะครับห้วยด้วนนะผมวงเล็บห้วยด้วนแล้วก็อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม ก็อย่างที่บอกครับเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่หลวงพ่อพัฒน์ใช้ปัจจัยส่วนตัว ในการสร้างนะครับผมก็ อ่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญหนึ่งรุ่นนะครับผมหนึ่งรุ่นที่ นิยมนะผมเป็นที่นิยมแล้วก็ อ่าควร อย่างยิ่งในการเก็บสะสมนะครับผมควรอย่างยิ่งในการหาเก็บสะสมสำหรับของตัวผมเองมีอยู่สองเหรียญนะผมเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูว่าเป็นเนื้ออะไรบ้างนะผมส่วนด้านหลังด้านหลังกล่องจะเป็นแบบนี้เลยโล้นๆไม่มีอะไรนะผม อ่า ก็อันนี้ผมก็ลุ้นเนื้อมาอีกทีนะครับเดี๋ยวให้ให้ดูว่าได้เนื้ออะไรบ้างเดี๋ยวดูเหรียญแรกนะครับเหรียญแรก ฟึบมาด้านในกล่องก็จะมีอย่างนี้ครับเป็นแผ่นรองหนึ่งแผ่นอ่าด้านในนี่เห็นเลย เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะผมเนื้อทองแดงโอ้ถุงขาด เดี๋ยวผมจะลนลนไฟปิดผนึกนะผมเพราะผมไม่ค่อยเอาไป อ่าเลี่ยมกันน้ำเท่าไหร่เพราะว่าเก็บสะสมนะครับ ก็ด้านหน้าของตัวเหรียญก็จะเป็นอย่างนี้ครับสวยนะครับผมอันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ อ่าลงยาแดงพื้นนะผมพื้นลงยาแดงด้วยอ่า ดูนะครับ นี่ความสวยของหน้าเหรียญนะครับ ฟึบฟึบฟึบ ชัดไหม นี่นะครับความสวยของหน้าเหรียญ โอเคส่วนหลังเหรียญนะครับหลังเหรียญ หลังเหรียญก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่ สวยนะครับหลังเหรียญ อ่าเหรียญนี้ให้ดูโค้ดนะครับ ตอกโค้ดไว้นะครับผม จะตอก อาจจะเป็นการยิงเลเซอร์นะ ถ้าดูไม่ผิดนี่จะเป็นการยิงเลเซอร์นะครับผม อ่าจะตอกจะยิงว่าเป็นลอลิงนะครับผม อ่าหนึ่งแปดแสดงว่าเป็นรายการ ใช่ไหมรายการที่สิบแปดหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับผม ทำไมใช่ยังไงผู้รู้ตัวจริงก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผม แล้วก็เหรียญเหรียญนี้นะครับ เลขโค้ดจะเป็นสองสี่สี่เก้านะครับผมสองสี่สี่เก้า อ่า นี่นะครับ ดูนะครับสวยนะครับ มีรัศมีออกสวยอย่างนี้เลย ด้านหลังของเหรียญนะครับ อืม สวยนะครับ รับประกันแท้นะครับของผม เก็บรักษามีอยู่กับเขาอยู่สองเหรียญซึ่งถุงซีลเนี่ยเป็นซีลเดิม แต่รู้สึกว่าจะซีลมาไม่ค่อยดีทำให้ซีลแตกนะครับผมเดี๋ยวผมจะใช้วิธีการแบบบ้านๆเลยคือการลนไฟแล้วก็ปิดผนึกอีกทีนะครับ นี่นะครับผมหนึ่งเหรียญ ปึ๊บไปดูเหรียญต่อไปนะครับผมของหลวงพ่อพัฒน์รุ่นเดียวกันด้านหน้า อ่าหน้ากล่องเนี่ยเหมือนกันเป๊ะ เหมือนกันเป๊ะดูนะฮะ สวยนะครับหน้ากล่องก็สวยแล้ว ด้านในนะครับผมเหรียญนี้ก็นี่จะเป็นนี่เลยลงยาสีขาวนะครับผมลงยาสีขาว อ่านี่ด้านหน้าเหรียญ เนื้อเนื้อเนื้ออะไรนะ เหรียญนี้ ไม่ค่อยชัด ดูก่อน เป็นรายการที่หกนะครับผมเป็นเนื้อ อ่านวโลหะนะครับเป็นเนื้อนวโลหะนะครับผม ก็ตัวเลขนะครับผมเลขโค้ดจะเป็นตองสี่นะครับสี่สี่สี่เลยเลขโค้ดสวยมากนะครับตองสี่ นี่ดูนะครับ สวยนะครับด้านหลัง ด้านหน้า บอกแล้วว่ารุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่นักสะสมศิษย์ ลูกหาลูกศิษย์ของหลวงพ่อพัฒน์ ต้องมีนะต้องมีเก็บสะสมไว้นะครับผมเพราะว่าเป็นรุ่นที่หลวงพ่อใช้ปัจจัยส่วนตัวในการสร้างเลยนะผม อ่านี่คืออีกหนึ่งรุ่นที่ผมเอามารีวิวให้ชมกันวันนี้นะผม เป็นรุ่นเพชรน้ำเอกนะผมเพชรน้ำเอกสองเหรียญนี้นะผม อ่า ก็ ให้ดูกันชัดๆอีกครั้งนี่สองเหรียญนะครับสองเหรียญ บังไฟโอ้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  อ่าสองเหรียญนี้นะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบหรืออยากให้รีวิว รุ่นไหนเพิ่มเติมอีกนะครับผมก็แนะนำกันมาได้นะครับคอมเมนต์แนะนำกันมาได้ฝากกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดแชร์ให้ เพื่อนๆได้ชมกันดูนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ